สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาโชว์ skill การแกล้งเพื่อนนะครับ เพื่อนฝากซื้อน้ำสมุนไพร อันนี้คือเกลือ ไม่ เขย่าก่อน เฮ้ย ไปเดี๋ยวตามไปดูนะครับ เดี๋ยวตามมาดูสีหน้าคนกินนะครับ
อะไรให้มันกิน
อ๋อ
อ๋ออาร์ตเหรอนึกว่าเบนซ์นึกว่าชื่อเบนซ์
ไม่ใช่เบนซ์ไออาร์ตอะไรอะไรให้กินไม่รู้แน่นๆน่ะ มันดูมีของหน่อย หืม
ไปไหน ไปไหน
ดีนะกูยังไม่กลืนสัตว์